เล่นแ่งไก็บอกอนลื่นสิ่งทำความเปลี่ยนอาสาไว้บ่อนเลยล่ายิบข้องทำเหยียเขาขอบปจเจ้าห่อไดจังสอนแหนสิหลวงรือแลาดแบงบทสมบูรณ์ประเพณีทำบุญพอแม่ห้อบทเตยทิมเอาความดีเป็นดีมสะแกแ่เคงยีสจมาขี่ยืดไว้่าได้ยิมเหย้ย้อง ชาวมาเคี่กันไปเกิดก้อนเหวอหนึ่งไหมแย่เด็ดเทศ้ยแยบมานเกิดน้ำเก้นต้อนเหนียวเด้อสามาเคี่กันไปคืิดปัญแจกฮะตกลงมาจากป่ากับห้องหมอบอยู่น้องแผลเล้วแล้วพบการกบายใจกัญชงก่อนที่จะได้เข้าสู่พิธีการจุดเทียนบนชาวพระรัตนนาไทรบุตจามดอกไม้ไหวครับสมาทานศีล ในวันนี้ได้รับความเมตตา,าจากท่านอาจารย์ปบปูวีระกธรรมมาพินันนัดอกเตอรนนตอ์เจ้าคณะตำบลเผาเขียดหนึ่งจหว,วาดวัดโพละภาอำเภอศสีรัภูงจังหวัดร้อยเอ็ดน่าจะได้เป็นองค์ปรารคธรรมนโมทนาในส่วงที่ประสงค์สามัญเนร จะรอถึงแม่ชีโยกีโพลเซียปฏิบัติธรรมพิจารณาอาหารเราก็จะได้รับฟังการรม,มากจริงละอันันละน้อยเพื่อเป็นขออเทียดสกิดใจนำไปประพฤติปฏิบัติคอยกวดน้ำในไทยหลังเพราะฉะนั้นจะได้กับอระราชนาวประจัรกบููท่าน และได้ปาโรคทำนอกนนจากนั้นปัญจก็ยังได้นำพายยาที่ทำนำามนโาโรคบนโดยนำของมาเข้าโรงครัวมีเข้าสารเจ้าหนึ่งกระสอบเข้าสารเหนียวหนึ่งกระสอบน้ำปลาสีโยขาวน้ำมันพืชแล้วก็น้ำนดืม่มนอกนนจากนั้นก่อปจารย์ก็ปูสุดหลังวารายพร นาฟอหยางโยงภูมิบัด์เสลีพัฒนาตะบนน้องว่าอำเภอเบญจรักจังหวัดศรีสะเกดนายอดีตรองเจ้าอาวาสวัดบ้านเขาปอท่านกลับไปอยู่นยที่วัดบ้านเกิดได้นำพาคณะญยาิโยงมาร่วมถวายพัฒนาหารด้วยนอกจากพัฒนาหานก็ยังเสียสละปัจจัยบรุงพุทธศาสนาร่วมงานปฏิบัติธรรม แล้วก็งานอ,าอนุปสมบทถาวายเป็นประพรใจมงคลนาเดสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าปัจระกิติยาภาอำนานจจะเดิญของเราในอ,อนุปสมบทเอวัดบ้านเกาบนหกสิบห้ารูป แลนะวก็ท,ที่วัดจำราญนิเวศนนะอีก33หรือ34รูปะรวมเป็น90เท่ารูปถวายเป็นพระพรใจมงคลน,นะให้พระองค์ท่านไนด้หอยจากอาการพักประชวนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะอยู่เป็นโลงโบลงใจพระสงฆ์ที่ก่อนชาวไทยเพราะฉะนั้นเราสาธุกันนกะับพระภิกษุพระนวกกะ นั่นที่มีน้ำกินน้ำใจบวชถวายแด่ถแสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นจะได้บุญร่วมกันตุ้กต,ตุกไปสาธุการพร้มอมกันเด้อสาธุนิพพานาปัจโยโหตุนั่นะน,ออน,นอนกน,นั้นก็นนกนกอญญนน,น,นั่นปัจจอกูสุชาวพระรามพร้อมปีกสุญาตโยงบุญบันเสรีพัฒนาในปัจใจสี่พัน สองร้อยยี่สิบแปดบาทและก่อนได้รับสายผ่านสัจพันจากหน่วยงานด้าชเจการนประกอบด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่ทำการปกครองอำเภอปทุมราชวงศ์าแวันนี้ท่านในอำเภอท่านนิกรทองจิตในอำเภอปทุมราชวงศ์าของคุณนายท่านได้เดินทางมาร่วม ถวายวันหารชันพันธในช่วงเพลด้วยตอ่อจากนั้นก็จมรงกำนันผู้ดเดยบบ้านอำเภอปทุมราชองสารเทตสบาลตำบลเิียใหญ่เทศสบาลตำบลดงมะยางอำเภอเรืออำนาจองค์การบริหารส่วนตำบลพัฒน,นาอำเภอพัฒน,นาและก็องค์การบริหารส่วนตำบลน,นาวีงอำเภอเสนนันพันธ์คง ก็เดินทางมาร่วมถวายปัตหานสังกัณฐ์ด้วยนอกจากนั้นบันนี้ก็ได้รับสายทางสัทธาจากคณะชาวบ้านในเขตตำบลพลเมืองน้อยซึ่งประกอบด้วยบ้านฝนเมืองน้อยหมู่ที่หนึ่งบ้านปมเหล็กหมู่ที่สองหมู่แปดบ้านหลงฟ้าหมู่สามบ้านชันแงหมู่สี่แล้วก็หมู่สิบสอง บันน้อตคอโมห้าบนน้องจบโมหกบานน้องเอลมองโมเจ็ดบนเบียงหลวงโมเก้าบันน้อยนาเวนโมสิบบานเหล่าพัฒนาโมสิบเดีดนะได้มีจิตเ่อมใจใจศรัทธาเหตนาบริสุทธเดินทางมมาถวายอัตนาสังกัดนในช่วงเพียรด้วยเพราะอย่างตอนนี้ก็คงได้เวลานะ เหมาะสมจะได้เข้าสู่พิธีการเพราะฉะนั้นจเจริญพ,นะพรนายาตโยม์เดรร้องกันที่ด้นนานะพระบัตรทานเลยจะได้เข้าสู่พิธีการนะจุดเทียนบูชาพระรตนาไตรนะไหวพระสมาทานชินะไหวพัตาตาหารสังฆัตทานตามลำบขอนุมโมทนาประจันระปูบีระธรรมพินันดโตเตจพจนพ์นะ สัมปวาวเียในความยากที่ทำนอกจากถวายของเขาง้าโรงพภูก็ยกังถวายปัจจัยสามพันบาทในพาน้ำปัจโยงอตูส่วนต่างๆก็ไปอนุโมทนาให้ภทยลังจากนี้ไปก็จะเด็เข้าสู่วิธีการจุดเทียนบบราณระัตนาตรัย ในกบบนี้ก็คงพร้อมต่อไปขอการะราทนาพระอาจารย์ปโกวีระธรรม,มาพินันนาโอควมมาทำกันถึกด้เมตตาขึ้นส่นธรรมะมและก็ขอเจริญพร่นันนิกรทองเจดในอำเบอประตูราชองศาได้เป็นประธานจุดเทียนบูชาพระาครคาชนันัไตรขอเจริญพร ีเหมือนกับมีน้ำชีวิตมีคำเหมือนกับนมีปุ๋ยดินดำน้ำชุม่มย่อมปลูกต้นไม้เพื่อักให้เจริญรอกงมามได้ฉันใดถ้าดีใจของวมวลมนุษย์ทั้งหลายมีสีมีคำแล้วย่อมสามารถปูกความสุขขึ้นในพิจใจได้ฉะนั้นตัวจากวิปไยก็าเชนสาชทีทัุงมหมายตั้งใจสบายาสินี

ทุติยมีธรรมังเสวนาคชาวีท e ุติยัมีสำคัญเรวนาคฉามิทุติยัมีสังฆัญเรวนาคชาวีทุติยัมีพุทธังเสวนาคชาวีทุติยัมีพุทธังเรวนาคฉามิทุติยัมีธรรมังเรวนาคชาวีทุติยมีธรรมัง กับปิยปิสังขังสุรนังขาวิยปสังขังสุรานังข้าวิสุรณะมานังิติังสาธาันเตปะนาติปะดาวิรังนีสิขาภังสมาธิยาวิปานาติปะ พุทธังสมาธิยามิอะทินาทานาะเวระปณีสิกขาพุทธังสมาธิยามิท้ามิสุวิชชาจรารวะเวระปณีสิกขาพุทธังสมาธิยามิท้ามิสุวิชชาจาร มาชันขานาเวรมณีสิกขาะทังสมาธิยามีสุราเมรยะมั้นปมาชานาเวระมณีสิกขาะทังสมาธิยามีปิมาณิปัญจสิกขาพันานิสิเลนะสุขติยติสีเลนะโคกัสพฒนสีเลนะเนพุติยติตัสมาสีรังวิโสษะ ไห้เราพระเขามาให้ทันแน่เพื่อจะจะมานอนแต่ปัทละไว้ปัทไว้ปัตตานีสังกาทานวันนี้วันที่สิบหน้าโจคภาพลักแม่ดำแย่บุตจันพ่อท่านนันใจแม่เที่ยละครพงชินวงค์ุนวิมวลจีกองทองคุณท่านพิตาบุตจันในวารกรบุตจัน ของอย่าห่ทุกๆไฟรับเป็นเจาา้าข้าวอยิส่วนบุญส่วให้พ่อใหญ่กันไม่เยสเาบุญจันทร์พ่อใหญ่บญยืนบุญจันทร์ไม่เยกก่ก็มันนีวงไม่เย่ต้องมนันนีวงพ่อใหญ่บ,บวัไขคโนรีรัตแล้วก็ใหญ่บนยูบุญจันทร์ของอยญาใหญ่ที่ลงวงรับไปตั้งตนบุญตั้งแต่วันเช้าเนี่ยเราเป็นเจาา้าข้าวก็นต่างหากเนี่ยสองเมืน สี่พันบาทนอกจากนั้นก็จะได้เทาไว้ต้นบุญบํงหนุงธาตุพันเกปตรพกคหลวอง่อเจ้าคุณพระราชปีชาย,ยานมณีเจ้าพนาน,นจังหวัดอำนาจ,จเจริญซึ่งพกคหลวองตาพกปูภาวนาจะได้นำพาพานะนสง์ตลอดแม่ชีญาโยมไปจเจริญพกคนทำบุลน้องเทวไวบุจากคณ แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ก็จะได้ถวายตนบุญบำลวง่าตุพังงทนที่ตั้งไว้ด้านหน้าในจำนวนสองหมื่นบาทสาธุกันพร้อมกันเลยสาธุนิพานาปัจโยโหตุจอไปน้องจิตน้องใจถาวายพัฒตา,าสังฆทานดพื้อพร้อมกันนะโม นาปัจโยโหตุอิมานิมยังพันเตหะตาณิสัปปิวารานิทิปุสัมภัสสะโนเชยามะสาธุโนพันเตทิปุสังโฆอิมานิ Kata Sabariwadani sabari warani, pagi jiwa, mata pitu, hati nanca, kata kanan, kadak sama satana, ika datang. ขานายันพระเดชพระสงฆ์ท่านผู้เจริญพระปัจจุบันทั้งหลายขอน้อมถวายพระตาหารขอทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ต้นปัจจัยบำรุงท่าขันธให้เดชบุณหลวงพ่อเจ้าคุศ พิชัยมูลีเบประสมขอประสมโคจงรับขาตานหาต้นบุญของทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้เพื่อประโยชน เกีมาผลพระนิพพานขอความสุขสามประการสุขในมนุษสุขในสวรรค์สุขในพระนิพพานจงบังเกิดเมี่เกศพระเจ้าทั้งหลายด้วยเก่ญาจญากขอาพระเจ้าทั้งหลาย มีวิดามาณดาบเป็นต uh. ้นด้วยขอมท้งบุราพาชนบุราพาชัยเอวดาอาดาเจ้ากรรมนายเวรตลอดถึงสัปดาสัตว์งหลายถ้าตูดตูคอยพ้นจากตูถ้ามีความสุขไปมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สำเร็จซ็นนายสาวาไัยทิ้นไปแห่งเครื่องดอนสันดานนิพพานะปัจจโยโหตุสา พระเดชคุณหลวงพ่อท hey, ี่เราได้โมทนากันตามกำลังเลยอันเนสสงสามสาตุเนพานปัจโยโหตุเขาพูดมีกำลังจะโยกสำรับให้ท่านนหเปิดเลยเนียมยกท่้นเปิดก็ตอว่าว่งกิเปิดท่านถวายมันแนก้ำฝนหรืมันมันยย 後面佢用分水杯嚟攞翻嘢，咁樣就。 วานเด้อน้ำเดื่มเข้าสารเป็นต้นนั่นสมสามสาธุนิพพา,าน,านปัจจโยโฮตุกานเจริญพรท่าน,นในเพลิอแล้วก็คุณนายที่โตอาหารเด้อแล้วก็มานานสวดาชการเจริญพรทางด้านโน้น สงฆ์สามเณรคุณแม่ชีนะตลอดผู้เดือดสิ้สปฏิบัติธรรมก็จะได้ทำกัญญาเกียรติแห่งช่วงทำกัญญาเกียรติก็จะได้เป็นบุทลูกไปอบายจันทร์เ<ไ>ปิดด้วยก็ยฟังเปดิด